อันนี้มายืนที่ตีมายืนหน่อย
โอ้ย
Oh my gosh! อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่แรงนะลูก
อุ้ยเสียงดังเสียงดังแป๊บเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาโยนให้ตรง
เอาไปจะโยนสูงๆเลย
เออ
Oh my gosh!
เออ เธอรับเธอรับ
เอ้า ไม่แตกแล้วเนี่ย
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ไม่แตกมันเหนียว
เล่นให้มันนั่งก่อน เออ
ดูสิว่าใครจะแตก
เออดู
ตีไหม
เออดูสิ
ตีไหม ฮะ แล้วทำไมไม่เล่นกับเขา กลัวเหรอ
หนูจะโยนทำไมอะโยนให้ป๊ารับสิลูก
เฮ้ย
มาดิเร็ว
เร็ว
เอา หยิบมา
ให้ไวให้ไว เออ ให้ไวให้ไวเลย ไวไวโยนให้ป๊าป๊า เออไว ไว เออมันยังไม่แตกไวไวเลย
มาดิ
มันยังไม่แตกตีมันไม่แตกหรอก หนีเราเข้าบ้านเลย
ไอ้ตีตะกร้าหน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องเซียนขนาดไหนวะเนี่ยถอยหลังเนี่ย
ใครอะ
เอ๊ะ
เอาแอดแอดเอาแอดนะ
ดูดู
ดูแอด นั่งเลย ขี่รถที่ลูก
เอาไปรับ
อ่า
เอา ครับ
เออรับได้
อุ้ยไปบุกกล้องอยู่เยอะเลยวะ
เอามา ไอ้ทิ้งโยนมา โอ๊ย
เออเล่นกับยายด้วยเอา โดนพ่อพ่อเปียกเลยดูเด็ก สรุปพ่อโดน
เดี๋ยวพ่อพ่อโดน ทำให้พ่อเปียก
ใกล้ใกล้เนี่ยจะได้อยู่ให้ใหญ่ด้วย
ครับ
เดี๋ยวไปหน่อย
ว้าย เกือบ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 
เดี๋ยวเลยเออเก่ง
เอาเอา
เอาครับ
สำหรับวันนี้ฝาก
กดติดตามให้น้องนาทีอาเชอร์ channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย
มันเมื่อกี้ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่หน่อยเดียว
หน่อยเดียว